วัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม ROV กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาจาก rank Gold ถึง Con กันนะครับ Con ใช่แล้วนั่นก็คือ Con เอง ผมจะไปถึง Con ไหม จะรอดหรือเปล่า โปรดติดตามชมตอนต่อไป เอ้ยไม่ใช่ โอเค ผมเนี่ยจะดัน เอ้ยไม่ใช่ ไต่แรงจาก แรงโก2เนี่ย ถึง แรงคอน ใช่เปล่า โดย โซโล่ นั่นแหละ เป็นทีม ก็คือต้องเชิญเพื่อน แต่ว่าผมไม่มีทีม ผมจะ solo rank นั่นเอง <laughs> การ solo rank ก็ได้ บัตรป้องกันดาว ผมจะปิดเสียงทีมไว้ โอเค ไป ผมมาดูดีกว่าเราจะเลือกอะไรดี เลนที่เราจะเลือก เลนป่าแล้วกันนะ
ข้าไม่เคยเสียดายกับทุกสิ่งที่ข้าเลือก
โอเค สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการเคลียร์ creep ก่อน ชักที่ไหนเราไม่ใช่เคลียร์ creep เป็นการจัดการมอนก่อน มอนที่เราจะใช้ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร อ่ะ
ดีกว่า
เลเวล 2
เลย
buff ฟ้า buff ฟ้าแตกแล้ว ต่อไปเราไป buff แดงกัน โอ้โห เลน
Enemy has been defeated.
การปะทะกัน ตี้เราครบนะ
หัวใจ
แต่ไม่รู้ฝั่งนั้นครบหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
มาจากการ buff แดงต่อ ผมเป็นป่าที่ชอบเริ่มด้วย buff ฟ้า
มองท่านหอกของ
แต่ไม่ชอบเริ่มด้วย buff แดง ใช่ไม่ชอบเริ่ม
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
งั้นตัดไปตอนที่เราเลเวล5 เอ้ย 6 ดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ตอนเลเวล6แล้ว เป็นการที่ตัดแล้วแบบไม่เสียเวลานั่นแหละ
Onslaught.
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
Shut down.
ต้องฟาร์มก่อนแล้วค่อยจัดการนะ
An ally has been defeated.
ทำมันเลี่ยงไม่ได้
นู่น ปุ๊บ โอเค ต่อไปใส่รองเท้าราคา450
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง เพื่อให้ความปรารถนาเป็น
ไปจัดการ Dark Slayer กัน
นี่มันน่าขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
เดี๋ยวเราจะช่วยเลน บนก่อนละกัน เอ้ย เลนล่าง เลน อะไรก็ได้ เลนอะไรอะไรก็ไม่ได้ขอตั้งใคร
Enemy has been defeated.
บูม
Team has destroyed a tower. An enemy has been
เจ้าจะยอมทำอะไร
จังหวะนี้หนีก่อน
defeated.
หรือจะไม่หนี
An ally
จังหวะนี้ขอหนีก่อนละกัน ไม่น่าไหว หลบพุ่มหลบพุ่ม
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยง
ปุ๊บ ปุ๊บ
You have
เอื้อตาย
defeated.
ข้าจะได้พบ กับเธอสัก
โอเค
เน้นป้องก่อน
เอ้ย ไม่ใช่
Has been destroyed.
รวมตัว ปุ๊บ โป่ง แตก
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้เราต้องจัดการป้อมครับ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมป้อมแตก
Team has destroyed a
สวย
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความ
tower.
จัดการบัฟฟ้าสโกก่อน
โหด
บัฟฟ้าสโตกำลังจะหายไป และนี่คือเหตุผลที่เราต้อง
Enemy has been
จัดการบัฟฟ้าศัตรูด้วย
ดีกว่าเอเวอร์
จะได้ให้ป่า เวลาจะได้ป่าจะได้ไม่มีนี่ไง แต่ว่า ก็พอเข้าใจอยู่หรอก มันต้องเดิน ปุ้ม อ๋อ น่าสงสารจุง ไม่ทนละ
ข้าไม่มีหัว
มันทำเราเสร็จ จัดการดิ เออ สวย
Has been defeated.
<laughs> เป็นไง เป็นไง ตานี้ชนะ ได้ 90 เหรียญ คะแนนมืออาชีพขึ้น จาก อันนี้เป็น 24 ละ quest นี่คืออะไร จัด ทีม ไม่จัด คะแนนประสบการณ์บวก 504 โอเค ดาวเพิ่ม 1 ดาว ยาวมากเลยอะ อือหือ รับแป๊บ เรียบร้อย 90 อ้าวลืมรับอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง เปิด ได้ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไป โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจของผม คลิปหน้าขอ spoil เลยนะกัน คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเดินเกมของ support สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ